ตอนนี้นะคะ ก็มาเช็คอินแล้วนะคะ เกือบไม่ทันนะ ก็มาเช็คอิน เดี๋ยวจะรีบเข้าไปใน gate แล้วนะ สายแล้ว ก็ตอนนี้เข้ามาที่ข้างในแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่ gate นะคะ วันนี้ก็บินกับไทยสมายมั้ง เขา boarding ประมาณ 10:30นะ ตอนนี้ก็กำลังจะ 10:30แล้วนะคะ รีบไปค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ นั่งหลังสุดเลยทีเดียว ความไกลคือแบบหลังสุดนะ อยากนั่งริมหน้าต่างแล้วเขาบอกว่าไฟเต็มก็เลยได้นั่งหลังสุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเดินทางไปเชียงรายแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่เชียงรายค่ะ ถึงแล้วนะคะ สนามบินเชียงราย ตรงที่รับกระเป๋ามีเป็น balloon น่ารักเชียว เป็น
พี่ว่าใช้รุ่นอะไร S6
ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไปรอดู balloon สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Singha Park เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ข้างในแถวๆบริเวณที่เขาจะจัดงานนะคะ ซึ่งก็จะมีซุ้มอยู่ข้างหลังก็จะมีลานเบียร์นะ ข้างในนู้นนะ ก็มีเป็นพวก อะไรนี่แหละของเขายังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อากาศร้อนมากทีเดียวนะคะ ร้อนจนไม่รู้จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแก ไหนว่ามัน 11-12 องศาไง <laughs> ทำไมตอนนี้ร้อนขนาดนี้ เขาบอกว่า balloon จะขึ้นที่จากหลังเขาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดู balloon กันตรงนี้นะ ก็เดี๋ยว มาอัปเดตทีนึงแล้วกัน ตอนนี้แดดร้อนมากเลยอะหาที่หลบก่อน ตอนนี้นะคะอยู่หน้าอุโมงค์ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในกัน นี่มืด มืดนะจ๊ะ เขาก็กำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะ น่าจะใกล้แล้ว เพราะว่ามันจะขึ้นประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ นี่นะคะเป็นรถ balloon นะคะ ที่เขากำลังจะพาเอา balloon เนี่ยไปสูบลมกันแล้วนะคะ ตรงหลังเขาฝั่งนู้นนะ ก็จะมีออกมาเป็นเรื่อยๆนะ ก็จะมีเบอร์ติดอยู่ที่รถเบอร์ 13 อย่างนี้ ก็จะมีเบอร์ อ้าวทำไมคันนี้ไม่มีเบอร์ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเขากำลังจะไป สูบลมปล่อย balloon กันนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน เราไปก่อนไงเราไปตั้งกล้องรอว่าเฮ้ย balloon จะ ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังเอาลมเข้าไปในลูก balloon นะคะ นี่นะมาอยู่ใกล้ชิดมากเลยนะ ก็ใช้พัดลมนะคะ เป่าลมเข้าไปเห็นไหม ตื่นเต้นนะเดี๋ยวจะได้ดูแล้วนะ ตอนนี้เขากำลังเอาลมเข้าให้เต็มอยู่นะ ตอนนี้นะคะ ก็ balloon เริ่มขึ้นแล้วนะคะ หมายถึงว่าเริ่มเป่าลมเข้าไปแล้ว ตอนนี้มีอยู่หลายลูกแถวนี้เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ ข้างหลังจะเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ตรงนู้นจะมีเป็นลูก ไปไหนแล้ววะ เป็นรูป เอาหาย เป็นรูปนั่นไงนั่นไง เป็นรูปน้องผึ้งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ น่ารักอ่ะ ตอนนี้ balloon อยู่ข้างหลังค่ะ ตื่นเต้นจังเสียงดังอ่ะ ตอนนี้เริ่มมี balloon ขึ้นเยอะแล้วนะคะ สนุกดี ตอนนี้นะคะ balloon มันก็จะมาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้เขาจะมาเก็บธงกันที่อยู่ในน้ำนะคะ นี่ balloon น่ารักมากเลย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ก็ มาดูกันนะ
พยุงตัวเองขึ้นไปได้อีกหรือไม่ ส่งใจเชียร์ค่ะ ตอนนี้นะคะ balloon จาก USA Wanderer นะคะ ไปติดกับหมอกนะคะ ริมบึงน้ำ
balloon ก็หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวเขามีคอนเสิร์ตต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตกัน
โดนเยอะนะ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินดูว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ มีไหม
มี
มีเยอะอยู่นะ
ก็มีข้าวไข่เจียวมีของ
เฮ้ย เป็นร้านกินอยู่ข้างในหรือเปล่า
พี่บ่าว
นี่นะคะ ก็มีของกินเยอะแยะมากมาย
เฝ้าปูที่นอน
เลย ด้านใน
พี่บ่าวตัวดี
อันนี้ก็เป็นลานเบียร์โหยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวนี้อะไร
ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ
แปลยากด้วย เอาดี หายแล้วหายเลย
ไซเดอร์เบย์ อยากกินอ่ะ
ดิฉัน
อุ้ยของกินเยอะอ่ะ
ไปอยู่ ยอดภูเขา ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น จริงจังมาก อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะปลาหมึก
อยู่บนภูเขาปุย
ของกินเยอะอยู่นะคะ
มันเป็นไผ่คอขึ้นมา
หอมมียำส้มตำ
โทษนะครับ อัดวิดีโอไว้หรือยังฮะ
เยอะอะเยอะมากไม่ธรรมดา
คางคกคางคกมันคางคกนี่แหละมันคางคกแต่บ้านเราหมอคางคากคางคากหลังมันจะเป็น
ตอนนี้นะคะเขาเริ่มเอา balloon นะคะที่ปล่อยไปเมื่อตอนเย็นมา โชว์แถวๆนี้แล้วนะคะเยอะมากเลยดูตรงนู้นด้วย สวยมากน่ารักมากเป็นแบบ ตุ๊กตาดูสิ
เดี๋ยวตอนนี้จนกันอยู่เหรอคะ อย่าซื้อหวยเยอะสิคะ เออ ดีใจนะครับได้มานะครับเคยมา
ขณะที่เรากำลังรอสิงโตนำโชคอยู่นะคะ คนหนึ่งก็ออกกำลังกายไปแล้ว
หนาวครับออกกำลังกายครับเฮ้ย
ไม่ธรรมดา
หนาวหนาวหนาว
หนาวไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆ สิงโตมาแล้วนะคะตอนนี้หลังจากที่รออยู่นานนะคะ 4 ทุ่มกว่าสิงโตขึ้นแล้ว
เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ Oh yeah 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 yeah.
ตอนนี้นะคะก็กลับแล้วค่ะเข้าที่พักสักที
อุ้ย เมลี
ยังเอากลับมาด้วย
นายเอากลับไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังอร่อยอยู่
ก็ยังคิดถึงเธอ
สวัสดีเช้าวันถัดมานะคะวันนี้ก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปเที่ยวต่อ อาหารอร่อยมาก
เพราะ balloon มันไม่มีตอนนี้
อิ่ม <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดู balloon ตอนบ่ายๆนะคะ เที่ยวก่อน
อะไรวะ บ้านอยู่เชียงราย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะ ก็จะอยู่เป็นเหมือนเป็นเขาๆ แล้วก็มี ชาที่ปลูก เป็นขั้นบันได อยู่ข้างหลัง เค้กชาเขียว เค้กมะพร้าว
ที่แบบ
ไม่ที่ใดของกรุงเทพล่ะ
ดอนเมืองครับ กินข้าวร้านนี้นะคะ ลู่ลำอะไรสักอย่างนะอิ่มแล้วกำลังไปแล้ว วันนี้นะคะเขาก็ค่อยๆปล่อย balloon อีกแล้วนะคะ เป็นช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะ ก็มีหลายๆลูกขึ้นฟ้าไปแล้ว นะวันนี้ลมพัดไปทางฝั่งนู้นนะคะ คนก็มาดูเยอะมาก
เดี๋ยวจะมีช่วงกลางคืนอีกที่เป็นแสงสีเสียง
ตอนนี้นะคะเขากำลังเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะคะ ก็คือจะมีการโยนลูกบอลลงไปในกระมังสีเหลืองๆข้างล่างนะ ก็มีคนแบบว่ามาแล้วก็มาโยนกันนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆไป สวยมาก วันนี้แบบบรรยากาศดีสีสวยมากๆ แล้วก็ balloon แบบมารวมตัวกัน ก็เลยแบบเอ้ยสวยอะสวยมากๆเลยวันนี้ ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปขึ้นรถตู้กลับแล้วนะคะ ไปสนามบินแล้วนะ ก็วันนี้มีขึ้นเครื่องประมาณ สองทุ่มสี่สิบ นะคะ ก็คงไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะ วันนี้ดาราแน่นมากนักร้องเพียบนะ ก็เลยอดดูนะ ก็ยังไงวันนี้ก็คงจะน่าจะจบทริป balloon ที่นี่แล้วนะ ก็รู้สึกเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยดู balloon มาก่อนหมายถึงว่าเป็นงานอะไรแบบนี้แล้วมันมีแข่งขันกันด้วยสนุกมากสนุกกว่าที่คิดมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าอะไรยังไงก็มาเที่ยวกันนะ เห็นเขาว่าจะมีทุกปีนะคือเขามีโชว์ balloon ทุกปีแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เริ่มแข่งว่างั้นเถอะก็ น่าจะมีอะไรสนุกๆดูคือมันสวยมากใครชอบถ่ายรูปหรือแบบใช้มือถือถ่ายอย่างสวยเลยอ่ะก็แวะมาดูได้นะคะ ถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะกำลังเรียกรถกลับบ้านนะ จบทริปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังไงทริปหน้าว่าจะไปเที่ยวไหนอีกยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ